สวัสดีจ้าเพื่อน พามาเบิ่ง ชมสวน อินทผลัมจ้าบ้านโคกไร่ ฟังเสียงผู้เว้าเสียงซิม ผู้เว้าไปนำ ปูนา <laughs> มาตรวจสอบคุณภาพความนี้จ้าเกิด ว่ามันแซ่บก็เลย พากันมาเบิ่ง ก็สิมาซื้อของพ่อแล้วนำน่ะ เบิ่งดูสวนบักใหญ่หนึ่ง หวานกรอบอร่อยค่ะ ฟังเสียง คุณน่ะ หวานดีพอแล้วปลูกได้ดีค่ะ ลองดูกันคุณน่ะ สอนมันเนาะ ดกดก ขนาดว่าท่านได้สุกปานใดเด้พี่ ยังบ่ทันเหลืองปานใด ก็ยังหวานยังกรอบ มันบ่ได้เหลืองปานใดเด้เพื่อน แต่ว่ามันก็พอกินอยู่แซ่บๆหวานกรอบอร่อย ฟังเสียงเลย สอนมันเบิ่ง สวนอินทผลัมบ้านโคกไร่จ้า แต่มาทางด่วนมาทางบ้านนั้นคุณหนองกลาง มาทางอบต ก็สิบ่ถึงบ้านโคกไร่เด้เพื่อนสิอยู่ประมาณกลางทาง ก่อนสิเข้าบ้านโคกไร่ สอนสอน อินทผลัม บ่ได้เหลืองปานใดแต่ว่าก็หวานแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งดู ร่นถิ่มก็หลาย นี่แหละเนาะเพิ่นว่า บ่อึดบ่อยาก เห็นบ่เพิ่น คันบ่อึดก็บ่อยากอันผู้เฮาอึดเฮาบ่อยากเฮาบ่แซ่บซะเด้ กินส่ำใดส่ำหนึ่งก็แซ่บป๊าดพวงนี้มันพวงใหญ่แท้มีแต่พวงใหญ่ๆเด้เพื่อนเนาะ แต่ละพวงเนี่ยโอ้โฮ สะอ่อน อินทผลัมพันธุ์บาฮี จ้ะ สวนคุณพ่อใหญ่อยู่เด้ สะอ่อนสะอ่อน มาเด้อจ้าเด้อพากันมาอุดหนุนแล้วเนี่ย บ้านโคกไร่จ้าเนี่ยกำลังสิแบบ เก็บเกี่ยวได้ค่ะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ หน่วยก็ หวานหวานหวานกรอบเพื่อนๆ เชิญค่ะบ้านโคกไร่เด้อค่ะเด้อ